โอเค เรายังอยู่ในเรื่องของ สระเปลี่ยนรูปเหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เรียนสระเปลี่ยนรูปก็จะมีสระอะ สระอะสระเอะสระแอะ ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ สระเออนะคะสระเออ สระเออเปลี่ยนรูป นะคะ เมื่อมีตัวสะกดออ่างเปลี่ยนเป็นสระอินะคะอยู่แถวบน เด็กๆสังเกตดูนะคะที่คุณครูพิมพ์สีแดงๆไว้นะคะ รูปสระเออเปลี่ยนรูปเป็น เออก็คือเปลี่ยนออ่างเป็นสระอินั่นเองนะคะ ช่องที่อยู่ทางซ้ายมือ ช่องนี้ เป็นตัวอย่างคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเป็นตัวอย่างคำที่ไม่มีตัวสะกด คำแรกที่ให้มาก็คือกอเออเกอ กอเออเกอ ค่ะ คำที่สองถอเออเถอ ถอเออเถอ มอเออเมอ มอเออเมอ ปอเออเปอ ปอเออเปอ หอเออเหอ รอเออเรอ ทั้งหมดนี้คือคำที่ไม่มีตัวสะกด อันนี้ทางขวามือตัวอย่างคำที่มีตัวสะกด คำแรก ก็คือกอเออนอเกิน เห็นไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดออ่างเปลี่ยนเป็นสระอิแล้วเห็นไหมคะออ่างไม่มีแล้วแต่เป็นสระอิแทนกอเออนอเกิน กอเออดอเกิด นะคะกอเออดอเกิด ถอเออนอเถินถอถุงนะคะออกเสียงถอ มีหลายคนที่ออกเสียงตัวเนี้ยผิดไปเพี้ยนไปก็คือไปออกเป็นเสียงทอทหารไม่ถูกนะคะออกเป็นเสียงทอไม่ใช่นะคะต้องออกเป็นเสียงถอถอเออนอเถิน ถอเออดอเถิด นะคะ ต่อไปมอเอองอเมือง มอเออดอเมิด ต่อไปปอเอองอเปิง ปอเออดอเปิง หอเออนอเหิน หอเออดอเหิด รอเออมอเรอไม่เอกเริ่มนะคะคำนี้จะมีวรรณยุกต์ด้วย ก็คือวรรณยุกต์เอกนั่นเองนะคะ รอเออดอเรอ อันนี้เริ่มอันนี้เริดนะคะออกเสียงให้ถูกต้อง เกินเกิดเถินเถิด เมิงเมิด เปิงเปิด เหินเหิด เริ่มเริด ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างคำที่มีตัวสะกด แล้วสระเออก็เปลี่ยนรูปออ่างเปลี่ยนเป็นสระอินั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างคำ ฝั่งนี้จะยังคงรูปเดิมก็คือคงสระเออไว้เหมือนคงออ่างไว้เหมือนเดิมนะคะสระเออฝั่งนี้ออ่างยังอยู่เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่ฝั่งนี้จะเปลี่ยนแล้วฝั่งขวามือเนี่ยจะเปลี่ยนจากออ่างเป็นสระอิแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างคำ สระเออ เปลี่ยนรูปนะคะจากออ่างเป็นสระอินะคะเมื่อมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นคุณครูให้เด็กๆจด เนื้อหาตรงนี้ไว้ตัวอย่างคำตรงนี้ไว้เพื่อที่เราจะได้อ่านและก็เปรียบเทียบว่า ทั้งที่เป็นสระเออเนี่ยสอง อย่างตัวเนี้ย ทำไมเป็นออ่าง และตัวเนี้ยทำไมเป็นสระอิอย่างเงี้ยนะคะ สระเออเหมือนกันทำไมเขียนไม่เหมือนกันนะคะก็คือถ้าไม่มีตัวสะกดออ่างยังอยู่แต่ถ้ามีตัวสะกดออ่างก็จะเปลี่ยนเป็นสระอินั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างคำทั้งหมดเลย เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆให้เวลาเด็กๆจดให้เสร็จหลังจากนั้นจะให้อ่านทีละคนนะคะ <coughs> รู้สึกว่ากิ่งเหมยไม่นิ่งเลยนะคะตกลงคุณจดหรือยังเอ่ย คุณครูเห็นหนูนั่ง หันหน้าหันหลังโยกไปโยกมา อนุญาตแป๊บหนึ่งนะ